เนี่ยเห็นไหมกำลังชาร์จแล้วหน้าฝนไฟดับบ่อยนะคะ ต้องมีตัวนี้ค่ะ แหล่งจ่ายไฟสำรองนะคะ หรือ power station ค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถชาร์จแบตนะคะ ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ได้แล้วก็ชาร์จไฟบ้านได้นะคะ นี่กางออกแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้งานได้นะคะอ่าทั้ง เอ ซี และ ดี ซี ค่ะเนี่ยเห็นไหมเขาโดนแดดนะข้างนอกส่องเข้ามาเขาก็ชาร์จเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นายจะลองใช้งานกับ เอ ซี ให้ดูนะคะพี่ๆอ่ะนี่นะทุกคนแล้วเราก็เสียบปลั๊กไปเลยค่ะ แบบนี้นะ ปึ๊บ เนี่ยเห็นไหมขึ้นชาร์จแล้วค่ะ เห็นไหมขึ้นชาร์จแล้วเขียวๆแบบนี้ ลองถอดปึ๊บ เสียบเข้าไป เนี่ยเห็นไหมกำลังชาร์จแล้วนะคะ ทุกคนแบบนี้เลย แล้วก็เขาจะมีไฟฉายให้ด้วยนะคะพี่ๆไฟฉายนะกดกดตรงเนี้ยค่ะ อ่าเป็นไฟฉาย เป็นไฟแบบนี้นะคะ แบบแบบไม่ไม่สว่างมากแล้วก็เป็นไฟกระพริบ นะคะ มีหลายโหมดเลยทุกคน เนี่ย กดแช่ก็จะปิดนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีช่อง ยู เอส บี นะคะให้ด้วยนะคะเนี่ยแล้วก็มี Type C ให้ด้วยนะทุกคน คือครบจบเลยอะ่ะ ตอนนี้เนี่ยก็จะเอาไปชาร์จด้านนอกนะคะ ให้ให้เขารับแสงอาทิตย์นะคะ ทุกคนไม่ต้องไม่ต้องเสียเสียเงินค่าไฟอะค่ะ ทุกคน ใครสนใจกดได้นะเนี่ย เหมาะมากๆเลยกับหน้าฝนแบบนี้นะ ต้องมีค่ะ